สวัสดีทุกคน พามาชม สายงานของทีมงานพรเจริญ วันนี้ก็ทำงานวันแรกครับ รถดำอยู่คันเดียวครับผม อีซูซุโรโบคอป 240 ครับผม ทีมงานนี้ก็ มีรถขุดอยู่ 3 คันด้วยกันครับผม มีโกเบ แคท ซานี่ 3 คันครับผม สุดจัดเลยครับทีมงานนี้ฮะ อันนี้ก็ธุรกิจครอบครัวครับ พรเจริญนี่มีลูกชายอยู่ 2 คน ปาล์มคนหนึ่ง ปลาคนหนึ่ง คุณปาล์มขับดัมครับผม ส่วนปลาก็ขับแมคโครนะครับ ส่วนคุณพ่อก็ขับรถไถนะฮะ ก็ช่วยกันบริหารกิจการนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องดี มีลูกก็สนใจทางด้านนี้ พ่อแม่ก็ มีความสุขแล้วก็ภูมิใจนะครับ ดีกว่าลูกชายไป มั่วสุมอยู่กับ สิ่งที่ไม่ดี ก็ลูกชายชอบแบบนี้ก็จัดแมคโครให้เลยคนละคัน นะครับ ตอนนี้มีอยู่ 3 คันนะครับ ซานี่ก็เพิ่งจัดมาล่าสุดเลยนะครับ SY 1354 ครับผม ใช้งานดีอยู่นะครับ เอา ตรงนี้ก็เป็นสายงานครับผม หัวหน้าผู้รับเหมาสั่งมา ให้ถมที่รอบตรงนี้ก็จะรีโนเวทขึ้นมาใหม่ครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาเดี๋ยวติดตาม คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย